รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน
สวัสดีครับน้องๆ พี่คิ้วคิ้วมาแล้วครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก น้องๆครับ น้องๆรู้จักกระปุกออมสินกันไหมครับ พี่คิ้วคิ้วก็มีกระปุกออมสินเหมือนกันครับ ตั้งใจว่าจะคอยเก็บเงินแล้วก็หยอดกระปุกวันละเล็กวันละน้อย แล้วนำเงินที่เก็บไปซื้อของที่ชอบล่ะครับ วิธีนี้เรียกว่าการออมครับ วันนี้พี่คิวคิวมาพร้อมกับหนูน้อยรักการออมทั้ง 4 คน ไปพบกับพวกเขาเลยครับ
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเชคเตอร์ครับ อายุ 7 ปี อยู่โรงเรียนเซนต์จอห์นครับ
วันนี้มากับใครครับ
มากับพ่อแม่ครับ
ตรงไหน bye bye หน่อยครับ bye bye หน่อยขอกำลังใจหน่อย เช็คเตอร์ชอบเล่นของเล่นอะไรที่แบบเช็คเตอร์ชอบมากที่สุดเลยครับ
รถบังคับครับ
เล่นกับใครครับ
แม่
แล้วที่บ้านเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
เลี้ยงครับ
เลี้ยงตัวอะไรครับ
แมวหนึ่งตัว แมวแมว
เขินซะแล้ว
ไอ้ครูเลี้ยงกระรอกด้วย กระรอกชื่อ
มีโพยด้วยนะครับ
เป็ดครับ
กระรอกชื่อเป็ดเหรอครับ สรุปเป็นเป็ดหรือกระรอกครับ
เป็ด
เลี้ยง
กระรอกชื่อเป็ด
แล้วกระรอกของหนูร้องกับกับกาบหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องทาร่าค่ะ เรียกหนูว่าทาร่างาค่ะ อายุ 5 ขวบ สูง100เซนติเมตร น้ำหนัก 15 กิโลกรัมค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้น K3 3 ค่ะ
แล้วที่โรงเรียนมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ
เมกิน้องกัน ปาลิน เมลเซกเกรดเพช
ชอบเล่นอะไรกับเพื่อนๆคะ
ซ่อนแอบค่ะ กี่คนก็ได้และก็นับคนเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องต้นข้าวค่ะ ชื่อจริงหนูชื่อจุลพัฒน์พัทรหีรันค่ะ หนู 8 ขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อยู่โรงเรียนอนุบาลวัดปิตุลา
น้องต้นข้าววันนี้มากับใครคะ
มากับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ไหนคุณพ่อคุณแม่นั่งตรงไหนคะ bye bye ให้คุณพ่อคุณแม่หน่อย น้องต้นข้าวมีพี่มีน้องไหมคะ
มีน้องค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ต้นกล้า
หนูชอบเล่นอะไรคะ
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมู
หมี
ตุ๊กตาหมา
ตุ๊กตาหมีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องกายครับ เด็กชายธนันชัยวณิชากฎกุล อายุ6 ขวบ
แล้ววันนี้มากับใครครับ
มากับพ่อแม่ครับ
คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนู้น
เอา bye bye หน่อยโอ้โห อยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนพร้อมครับ
แล้วอยู่ที่บ้านเล่นกับใครครับ
เล่นคนเดียวครับ เล่นคนเดียวครับ เล่นคนเดียวครับ
ชอบเล่นของเล่นอะไรครับ
เลโก้ครับต่อเป็นรูปรถครับ
แล้วอยู่ที่โรงเรียนมีเพื่อนสนิทกี่คนครับ
1
ชื่อว่า
Thank you
และชอบเล่นอะไรกับ Thank you ครับ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งจุบ
คิดเลขเป็นไหมคะ
คิด
1 บวก 1เป็น
2
2 บวก 2เป็น
3 3
รู้จักคำว่าการออมไหมครับ
รู้จักคือการสะสมเงินให้มีมากขึ้น
คือการที่เหลือจากกินขนมมาเก็บ
ออมเงินไปใช้ ที่อนาคตตอนโตจะได้มีเงินไปซื้อของ
ต้นข้าวได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่คะ
80ค่ะ
แล้วเก็บกี่บาทคะ
60
แล้วหนูเก็บเงินเอาไว้ที่ไหนคะ
ในกระปุก
น้องทาร่าได้เงินไปโรงเรียนวันละกี่บาทคะ
ไม่เคยได้เลยค่ะ ไม่เคยได้เลยค่ะ ไม่เคยได้เลยค่ะ
มีเงินเก็บไหมคะ
มีค่ะ
ได้มาจากไหนคะ
คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
แล้วทาร่ามีกระปุกออมสินไหมคะ
มีค่ะ เท่านี้ค่ะ
แล้วน้องกายมีกระปุกออมสินไหมครับ
มีครับ ใหญ่เท่านี้ครับ
น้องกายเอาเงินที่ไหนไปเก็บในกระปุกออมสินครับ
เอาเงินของแม่ หนัก
หนัก
กลับมาจากโรงเรียน ผมจะเอาเงินใส่กระปุกออมสินครับต่อตรงนี้ครับ
จะเอาเงินในกระปุกออมสินอันนี้ไปทำอะไรครับ
ไปซื้อเป็นนาฬิกาแล้วกัน
เก็บนานไหมครับกระปุกนี้
12 เดือนครับ
เช็คเตอร์คิดว่าเด็กๆทุกคนควรจะมีออมสินแล้วเก็บเงินไหมครับ
ควร
ทำไมถึงควรมีครับ
เพราะว่าเราจะได้สะสมเงินได้มากขึ้น
กระปุกออมสินหนูเป็นสีขาวแล้วก็มีการ์ตูนด้วยค่ะ เวลาเหลือเงินจากโรงเรียนหนูจะเอามาหยอดใส่กระปุกค่ะ
เก็บมานานไหมคะ
2 ปี
แล้วน้องต้นข้าวอยากจะเก็บเงินให้ถึงกี่บาทคะ
100,000
จะเอาไปซื้ออะไรคะ
หนูจะเอาเงินในกระปุกไปเลี้ยงส้มตำคุณแม่ค่ะ
โอ้โห คุณแม่ชอบกินตำไทยหรือปูปลาร้าคะ
ปูปลาร้าปูปลาร้าให้5 จานเลยค่ะ
เวลาได้เงินมา ท้าก็จะเอามาหยอดในกระปุกออมสินนี้ค่ะ กระปุกออมสินของหนูชื่อว่าหมูมีค่ะ
ใครน่ารักกว่ากัน
ทาร่าค่ะ ทาร่าค่ะ
โอ้โห แล้วทาร่าจะเก็บเงินให้ได้กี่บาทคะ
100
แล้วต้องทำความดีกี่ครั้งคะเนี่ยถึงจะได้100 บาท
10 ครั้ง
จะเอาเงินไปทำอะไรคะ
เอาเงินไปซื้อขนมค่ะ
อันนี้เป็นกระปุกออมสินของกายครับ เป็นรูปเป็ดครับ
หยอดได้กี่บาทแล้วครับ
5 ล้าน 5 ล้าน
คุณแม่จะให้เงินเราตอนไหนครับ
เก็บของเล่นถูบ้านกวาดบ้าน
จะเอาเงินในกระปุกเป็ดน้อยนี้ไปซื้ออะไรครับ
อยากได้เลโก้ที่มันเป็นเลโก้กล่องใหญ่ๆ
ถ้าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ให้เงินน้องๆคนละ100 บาท น้องๆจะหยอดในกระปุกของตัวเองคนละกี่บาทเริ่มจากน้องต้นข้าวค่ะ
80 900
300
900
ถ้าเรามีเงิน10 บาทซื้อไอติมไป5 บาทเราจะเหลือเงินกี่บาทใครตอบได้ยกมือ
5
ถูกต้องค่ะ เย้ถ้า เราเก็บเงินวันละ10 บาทเก็บไปแล้ว2 วัน จะได้เงินกี่บาทครับน้องกายครับ
2 2 20
20 บาทถูกต้องครับผมโอเค
เพื่อนๆหยอดกระปุกออมสินน้องเหมือนน้องกายนะครับ จะได้เก็บเงินไว้เยอะๆครับ
เพื่อนเพื่อนมาหยอดกระปุกออมสินค่ะจะได้มีเงินเก็บแบบน้องทาร่าค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมหยอดกระปุกออมสินด้วยนะครับ
เพื่อนๆมาเก็บเงินกันนะคะ จะได้มีเงินเยอะๆแบบนี้เลย
แล้วหนูน้อยรักการออมของเราทั้ง4 คนก็น่ารักมากๆเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องได้ของเล่นกันแล้วใช่ไหมครับเด็ก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆงั้นเราไปจับลูกบอลกันเลยดีไหมครับเริ่มจากน้อง
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ทาราเลยครับ1 2 3น้องทาราได้ลูกบอลส
ฟ้า
ีฟ้าครับต่อไปน้องกายจับลูกบอลเลยครับ1 2 3สีม่วงครับถือเอาไว้ครับ ต่อไปน้องต้นข้าวครับน้องต้นข้าวได้สี
เหลืองค่ะ
เหลืองครับขอดูหน่อยครับโอ้โหถือเอาไว้นะครับเด็กๆและคนสุดท้ายสุดหล่อของเราน้องเช็คเตอร์ได้ลูกบอลสีชมพูครับเด็กๆชูให้เพื่อนๆทางบ้านเห็นลูกบอลหน่อยได้ไหมครับโอ้โห เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาแกะกล่องของเล่นไปพร้อมๆกันตอนนี้พักสักครู่นะจ๊ะคิวๆบ๊ายบาย
โตขึ้นเพื่อนๆอยากเป็นอะไร มาหาคำตอบได้ในรายการหนูท
น้อง Little Explorers พบกันวันอาทิตย์เวลา9โมงเช้าที่อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะทุกคน
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก